มีปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่พี่น้องประชาชนจะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแต่เกิดขึ้นจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ตัวเองที่ไหนหรอก มีอยู่คนหนึ่งที่เป็นกกตชอบแสลนหน้าออกมาให้สัมภาษณ์อยู่ตลอดเวลาว่าต้องการมีการไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง เป็นกกตที่กวนตีนที่สุดพี่น้องครับ กกตทยอยมาทยอยมาทยอยมาปรากฏว่ามีจำนวนหลายพันคนต้องการให้กกตและผู้อำนวยการเขตเปิดการเลือก เกษตรนวมินทร์
อยากจะให้มีการเลือกตั้งอย่างมากๆเพราะมันเป็นประชาธิปไตย
มหาลัยเกษตรก็มีการจุดเทียนทุกวันและก็พี่น้องที่คลองห้าอำเภอธัญบุรี
เกิดมาเราก็ได้ประชาธิปไตยแล้ว
ก็ร่วมกันจุดเทียนเช่นเดียวกันพี่น้องครับ
ทำไมจะให้ประชาธิปไตยหาย
เพราะว่าต้องการให้บ้านนี้เมืองนี้เกิดความสงบสุขและต้องการให้บ้านนี้เมืองนี้ให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจ
ต้องการเลือกตั้งให้มากที่สุด เท่าที่ประเทศไทยเราจะทำได้
ได้ไปใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเอง
ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ ก็คือมีการเลือกตั้ง
ไม่ใช่ว่าใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาขโมยอำนาจของพี่น้องประชาชนไปแล้วก็ไปอ้างว่านี่ฉันได้อำนาจมาแล้วมา
ฉะนั้นไม่เลือกตั้งไม่ใช่ประชาธิปไตย มาคือพี่น้องมาเลยบริเวณบ้านใกล้เคียง
แล้วมันก็จะมากำจัดฝ่ายประชาธิปไตย
โดยที่เรายังไม่ได้นัดหมายกันก่อน
พี่น้องครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับที่มันเป็นปัญหาวุ่นวายอยู่ในขณะนี้ไม่ได้เกิดจากอะไรเลย
เอ่อแต่ น้ำจิตน้ำใจของทั้งคลองสามคลองหลวง
มันเกิดจาก
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยากมีการเลือกตั้งครับ
มือที่มองไม่เห็นพี่น้องครับ มันเกิดจากมือที่มองไม่เห็นครับ
เลือกตั้งเสร็จ จะตั้งได้หรือไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ประเทศไทย
เห็นแล้วครับ
มีคำว่าประชาธิปไตย
เห็นเมื่อไหร่แล้ว แล้ว
และขอให้ทั่วโลกรู้ว่า
เห็นแล้วก็เอามีดไปตัดมือมันสิ
สันติภาพ พี่น้องเรา
บ้านเมืองมันจะได้สงบ
ต้องยังเป็นประเทศไทยเหมือนเดิม
การอยู่สถานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ชื่อว่าเชียนเมืองนนท์พอดีย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ปทุมธานีแต่มาอยู่ปทุมนานแล้วครับสวยงามนะพี่น้องก็มีถ่ายรูปไปลง เฟซบุ๊ก นะมีถ่ายรูปไปส่งไปที่เอเชียอัปเดตร่วมจัดกิจกรรมเป็นภาพที่สวยงามเด็กเหล่านี้นะพี่น้องครับลูกหลานของเราจะเป็น อนาคตยังไงก็หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงในวันเลือกตั้งเหมือนกันพี่น้องครับ อ่ะคนที่ยังไม่ได้เทียนนะครับอ่ะเทียนเทียนอ่ะอ่ะเทียนเทียนเทียนยังได้ไม่ครบเลยนะครับเทียน ที่ปักไว้ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านั่นแหละวันเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาพี่น้องเราอีกสักครู่นะพี่น้อง นะครับ รอเขาบอกอีกนานไหม บ้านนี้เมืองนี้มันอยู่กันอย่างนี้ไม่ได้ ไม่มีคนเลยแต่คุณไปปิดมันสร้างความเดือดร้อนไปทั่วมันก็มีการปะทะกันทุกคืนเพราะไปปิดตรงเข้าไปหาเมียก็ลำบากไอ้ที่สำคัญเข้าไปหาเมียเนี่ยถ้าไม่ทันใจเนี่ยมันโกรธมากพี่น้อง มันต้องเอ้ยคิดถึงเมียต้องรีบถึงบ้านพอครับหลังศูนย์ราชการเนี่ย มันเป็น แฟลตของตำรวจสนทุ่งสองห้อง สนทุ่งสองห้องเขาก็ไม่ยอมครับไอ้นี่ก็ต้องปีนกำแพงไปหาเมียพอตกกลางคืนมันไส้เลยปีนกำแพงมาลอยพวกกกปสมั่งแหละครับ พี่น้อง ถ้ามัน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง